สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชาวเน็ตเดือดหลังอาชีวะป้องสถาบันชุมนุมใหญ่หน้าตึกไทยซัมมิทไล่ธนาธรออกนอกประเทศ อาชีวะป้องสถาบันชุมนุมใหญ่หน้าตึกไทยซัมมิทไล่ธนาธรออกนอกประเทศท้าแน่จริงออกมานำม็อบอย่าใช้นักศึกษาเป็นเครื่องมือทางการเมืองผู้สื่อข่าวรายงานว่าศูนย์กลางประสานงานนักศึกษาอาชีวะประชาชนป้องสถาบันพระมหากษัตริย์หรือสอปสหลายสิบคนเคลื่อนขบวนจัดการชุมนุมจากสมาคมปักใต้มายังอาคารไทยซัมมิทถนนเพชรบุรีตัดใหม่ซึ่งเป็นที่ตั้งของที่ทำการคณะก้าวหน้าพร้อมอ่านแถลงการไล่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพ้นประเทศไทยเพราะเห็นว่าธนาธรเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะประชาชนปลดแอกซึ่งวันนี้มาเพื่อเตือนธนาธรว่าให้หยุดพฤติกรรมการจาบจ้วงสถาบันรู้สำนึกคุณแผ่นดินและหยุดสนับสนุนม็อบปลดแอกพร้อมท้าถ้าแน่จริงให้นายธนาธรออกมานำหน้ากลุ่มนักศึกษาไม่ใช่ใช้นักศึกษาเป็นเครื่องมือทั้งนี้ทางกลุ่มยืนยันว่าในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้จะไม่ไปชุมนุมปะทะกับกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมแน่นอนเพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ม็อบชนม็อบสร้างภาระให้กับเจ้าหน้าที่เพราะอาจถูกแอบอ้างการสร้างสถานการณ์จากนั้น สอปส ได้อ่านแถลงการขับไล่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าคณะก้าวหน้าออกจากประเทศไทยซึ่งเติบโตบนแผ่นดินไทยกลับผูกใจเจ็บต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไม่สำนึกว่าสาแหรกต้นตระกูลวันนี้ได้ด้วยพระบารมีของพระมหากษัตริย์ในแถลงการดังกล่าวยังระบุอีกว่านายธนาธรนั้นมีมิจฉาทิฏฐิมองว่าสถาบันพระมหากษัตริย์คือปัญหาและอุปสรรคต่อการเป็นประชาธิปไตยแบบตะวันตกที่ตนเองบูชาสร้างวาทกรรมกล่าวร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ปรารถนาอำนาจทางการเมืองเพื่อให้มีอำนาจต่อรองกับพระมหากษัตริย์และใช้ทรัพย์สินที่มีตั้งพรรคการเมืองชักชวนเพื่อนฝูงเยาวชนนักศึกษาให้ออกมาต่อต้านสถาบันพร้อมสมคบกับองค์กรต่างชาติแทรกแซงรากฐานสังคมไทยกระทั่งคิดล้มล้างระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทั้งนี้อาจจะเป็นสิทธิ์ของนายธนาธรที่ไม่อาจห้ามได้แต่หากไม่เคารพและไม่จงรักภักดีต่อสถาบันทั้งที่ตระกูลร่ำรวยมั่งคั่งมาจากแผ่นดินไทยใต้พระบรมโพธิสมภารธนาธรจึงไม่สมควรที่จะอยู่บนผืนแผ่นดินไทยทางกลุ่มจึงเห็นสมควรต้องขับไล่นายธนาธรให้พ้นออกจากแผ่นดินไทยโดยทันที จากนั้นมีการสลับกันปราศัยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการจัดกิจกรรมก่อนเคลื่อนขบวนไปยื่นหนังสือที่หน้าสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเป็นลำดับต่อไป หลังจากข่าวนี้แพร่ออกมา ชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย อาทิ ไปเอาพ่อมึงกลับมาอยู่ในประเทศก่อนไหม ประเทศทุกวันนี้เหมือนมีแค่ศาลพระภูมิมาตั้งโชว์ไว้ ให้พวกควายในกะลาไว้บูชากราบไหว้ น้องๆนักเรียนนักศึกษาประชาชนผู้รักความเป็นธรรม ยังไม่เคยเห็นไปไล่ใครออกนอกประเทศเลย แล้วนี่เอาแต่ใจไม่ชอบใครก็จะไล่เขาอย่างเดียวเลย เด็กน้อยเอาแต่ใจกันจริงๆ เหลือเกินจริงๆ สันดานไม่เคยเปลี่ยน ถือธงชาติ ถือรูปเจ้า ไปไล่คนเห็นต่างออกนอกประเทศ ทหารทั้งเกือบกองทัพ อำนาจบริหารตุลาการอยู่ในมือสวแต่งตั้ง คนเขียนกฎหมายพวกเดียวกับตัวเองแท้ๆ กลัวผู้ชายคนเดียว ฮ่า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  ไล่พวกคุณไปก่อนไหม ไอ้พวกโหนสถาบันนี่ ไม่มีจุดยืน อาชีวะจริงๆเขาไม่ทำกันหรอก เขาอยากเห็นประเทศเจริญขึ้น พวกนี้สงสัยจะไม่ได้กินข้าวนะ คนฉลาดมีความรู้วิสัยทัศน์ ออกนอกประเทศไปให้หมด เพราะเขาต้องการแต่ควายเท่านั้นปกครอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ